คลื่นซ่า
กาสเหลา
สวัสดีครับต้อนรับทุกฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคลื่นซ่ากล้าเสลาครับวันนี้มาอยู่กับผมบอยกฤษทองใสเช่นเคยนะครับมาอยู่กันแบบคนเดียวเปลี่ยวๆวังเวงอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหวันนี้ไม่วังเวงนะฮะท่านผู้ฟังฮะมากันแน่นๆเจ็บๆจุกๆนะฮะกับ3เรื่องราวจากต่างประเทศในอดีตซึ่งแหมบางเรื่องก็ต้องบอกว่าอีหยังวะบางเรื่องก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอนะฮะเอาละฮะถ้า ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับครั้งหนึ่งในอดีตนะครับสวีเดนเคยไล่ตามตดปลานานกว่า15ปีเพราะคิดว่าเป็นเรือดำน้ำโซเวียตเอ้ามันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าสงครามเย็นและพอจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วนะครับก็พอจะรู้ว่าในโลกในเวลานั้นเนี่ยมันมีการแบ่งเป็น2ค่ายหลักๆก็คือค่ายฝั่งเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับกับค่ายเผด็จการนิยมคอมมิวนิสต์นะฮะซึ่ง2ค่ายนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่แข่งกันมาเสมอในตลอดเวลาที่มีการทำสงครามทางจิตวิทยากันแบบที่เขาเรียกกันว่าสงครามเย็นนั่นแหละฮะอธิบายง่ายๆก็คือสงครามร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นสงครามที่หยิบปืนมายิงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะฮะแต่สงครามเย็นคือการเล่นสงครามจิตวิทยาใส่กันและกันแบบเฮ้ยฉันมีมากกว่านะเว้ยอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเฮ้ยฉันก็มีเหมือนกันก็เก๋าพอกันนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะเล่นกันไปเล่นกันมาถ้าท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องราวแบบนั้นนะครับผมจะพาท่านผู้ฟังนั่งย้อน time machine กลับไปในปี 1981 นะครับในปี 1981 เองเนี่ยทางการสวีเดนนะฮะก็ได้ตรวจพบเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตในน่านน้ำของตนโดยในเวลานั้นนะครับทางโซเวียตได้ระบุว่าเรือดำน้ำพวกเขาหลุดเข้าไปในน่านน้ำของสวีเดนโดยอุบัติเหตุนะครับเป็นเหตุแบบสุดวิสัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เรียกเรือดำน้ำกลับไปแต่โดยดี เรื่องราวนะครับก็ดูเหมือนจะจบตรงเท่านี้นะฮะแต่ปัญหาในตลอดช่วงหลายปีถัดๆมาเนี่ยที่ทางสวีเดนจะต้องเผชิญก็คือมันมีรายงานการพบสัญญาณเรือดำน้ำในประเทศเนี่ยอีกหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าสวีเดนเนี่ยก็ส่งเรือออกไปนะส่งยานออกไปตามหาต่างๆไม่ว่าทางสวีเดนเองเนี่ยส่งอะไรออกไปตามหาสัญญาณดังกล่าวนะครับพวกเขาก็ต้องคว้าน้ำเหลวกลับมาอยู่เสมอๆเหตุการณ์ในรูปแบบนี้นะครับดำเนินอยู่กว่า15ปีและยังคงอยู่แม้สหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปในปี 1991 คือเหตุการณ์มันสตาร์ตตอนปี 1981 ใช่ไหมครับท่านผู้ฟังครับลากไป15ปีมันจบเอาตอนปี 1996 ฮะก็คือหลังจากสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายไปแล้วประมาณสัก5ปีด้วยซ้ำนะฮะโดยสร้างความไม่สบายใจให้กับประชาชนในประเทศอย่างมากนะฮะว่าทำไมทางรัสเซียหรือว่าทางสหภาพโซเวียตเนี่ยถึงยั่วยุพวกเขาแม้ว่าสงครามเย็นจะจบลงไปแล้วโดยที่ทั้งหมดนะครับต่างไม่ได้รู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาไล่ตามมาตลอด15ปีนั้นไม่ใช่เรือดำน้ำแต่เป็นตดปลาต่างหากนะครับความจริงในข้อนี้นะครับถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในช่วงปี 1996 เมื่อคุณแมกนัส วาลเบิร์กศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นเดนมาร์กนะครับเริ่มเข้ามามีส่วนในการสืบสวนหาสัญญาณแปลกๆที่ทางสวีเดนพบ โดยเขานะครับได้เปิดเผยผลของการสืบสวนในครั้งนี้นะครับในงาน TED Talk เมื่อปี 2012 นู่นที่ผ่านมานะว่าเขาเนี่ยถูกนำตัวเข้าไปยังห้องลับใต้ฐานทัพเรือของเบอร์เกนในสต็อกโฮล์ม เขาเนี่ยนั่งอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เล่นเสียงที่พวกทาง เครื่องเนี่ยมัน detect มาได้นะให้กับตัวเขาฟังซึ่งมันนับเป็นครั้งแรกเลยที่พลเรือนเนี่ยได้ยินเสียงนี้ เสียงที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นเสียงคนกำลังทอดไข่ดาวหรือว่าทอดเบคอนไม่มีผิดนะครับเขาพูดมันราวเหมือนกับว่าฟองอากาศขนาดเล็กเนี่ยมันถูกปลดปล่อยออกมาจากใต้น้ำอย่างมหาศาลเลย หลังจากวันนั้นมานะครับคุณแมกนัสแล้วก็ทางทีมงานเองเนี่ยก็เริ่มที่จะตามหาที่มาของเสียงดังกล่าวทันทีโดยที่พวกเขาตัดตัวเลือกที่น่าว่าจะเป็นสิ่งที่สวีเดนเคยกลัวไปทีละข้อทีละข้อนะครับจนกระทั่งพบว่าเสียงที่ทางการสวีเดนได้ยินเองเนี่ยแท้จริงแล้วไม่ได้มาจากอะไรที่โอ้โหดูเกินเลยไปไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเรือพิฆาตนู่นนี่นั่นนะฮะแต่จริงๆแล้วมันมาจากตดของปลาก็เท่านั้นเองนะครับศาสตราจารย์แมกนัสนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าปลาเฮอริงเนี่ยมีอวัยวะที่เรียกว่า swim bladder นะฮะหรือว่าที่บ้านเราเองเนี่ยนำมาทำเป็นกระเพาะปลานั่นเองนะฮะก็คือส่วนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้ใช้ปลาแฮริ่งนะฮะเพราะปลาแฮริ่งเนี่ยมันมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยใกล้เคียงกับถุงลมมากกว่าโดยที่เจ้าอวัยวะที่ว่านี้นะครับมันก็ต่อเชื่อมกับท่อทวารหนักของปลาพอดีเหมาะเจาะเลยนี่เป็นการเชื่อมต่อที่เป็นเอกลักษณ์อย่างมากนะครับซึ่งศาสตราจารย์กล่าวว่าพบได้ในเฉพาะปลาเฮอริงเท่านั้นดังนั้นปลาชนิดนี้จึงจะสามารถบีบถุงลมของตัวเองทำให้มันปล่อยฟองอากาศออกมาจำนวนเล็กน้อยผ่านทางช่องทวารหนักของมันได้และด้วยความที่ปลาเฮอริงนั้นมักจะอยู่กันเป็นฝูงการตดของพวกมันจึงมากพอที่จะตรวจสอบได้โดยเทคโนโลยีตรวจจับของมนุษย์และในกรณีนี้มันจึงถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเรือดำน้ำนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อพิสูจน์แนวคิดของคุณแมกนัสนะครับแล้วก็ทีมงานเองเนี่ยก็ถึงขนาดกับว่าจะต้องเอาปลาเฮริ่งนะจากร้านค้าเนี่ยมาอัดความดันทำให้เกิดเสียงก่อนที่จะเอาเสียงที่ได้เนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่กองทัพเรือสวีเดนฟังและเทียบกับสิ่งที่พวกเขามีเลยและแน่นอนฮะว่าผลที่ออกมานั้นมันก็ตรงเป๊ะเหมาะเจาะกับเสียงเรือดำน้ำที่กองทัพมีซะเลยด้วย ดังนั้นนะครับทางกองทัพจึงสามารถสรุปข่าวดีในที่สุดว่าประเทศสวีเดนแท้จริงไม่ได้ถูกรัสเซียกดดันแต่อย่างใดแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องยอมรับข่าวร้ายที่ว่าพวกเขานั้นใช้เวลา10 ปีไปกับการไล่ตามเสียงตดปลาไปด้วยและการกระทำนี้นะครับก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์สุดแปลกหน้าหนึ่งของประเทศไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์ที่มนุษย์เรานะฮะทำอะไรแปลกๆทำอะไรแผลงๆบนโลกแห่งนี้นะฮะถ้านับถึงการทำสงครามกับสัตว์อันนี้อาจจะไม่ใช่สงครามนะฮะอันนี้อาจจะเป็นแบบเป็นการปะทะที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆมันมาจากปลานะแต่การปะทะครั้งหนึ่งที่โอ้โหกระฉ่อนโลกนะฮะก็คือการที่กองทัพออสเตรเลียเองเนี่ยเอากองทัพตัวเองนะฮะไปถล่มนกอีมูฮะ แล้วสุดท้ายก็คือแพ้นกอีมูนะฮะแหม สู้กับนกแล้วก็แพ้นกซะอย่างนั้นนะฮะอ่ะต่อไปนะครับไปกันที่ข่าวเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะฮะ จริงอยู่นะว่าความรักมันไม่เข้าใครออกใครแต่บางครั้งถ้าความรักมันเข้าไปที่ใครแล้วแล้วเขาไม่จริงจังกับเราสักทีเองเนี่ยโอ้โหไอ้อย่างนี้เนี่ยน่าคิดนะครับมันเลยเป็นที่มาของข่าวนี้ครับสาวยื่นฟ้องแฟนหนุ่มที่คบกันมานานกว่า8ปีโทษฐานที่ไม่ยอมขอเธอแต่งงานสักทีนะฮะ การขอแต่งงานเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันว่าโดยส่วนใหญ่แล้วฝ่ายชายเนี่ยจะเป็นเอ่ยปากขอทางฝ่ายหญิงเขานะฮะจนบางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้หญิงหรือว่าคนที่รออยู่เองเนี่ยก็แอบลุ้นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แฟนหนุ่มจะขอเธอหรือว่าคนนั้นแต่งงานสักทีนะฮะแต่สำหรับหญิงสาวชาวแซมเบียคนนี้นะเธอรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานไปแล้วเว้ยแล้วเมื่ออดทนรอให้แฟนหนุ่มมาขอเธอแต่งงานไม่ไหวนะฮะเธอจึงตัดสินใจฟ้องศาลมาซะเลยละกันนะฮะ เป็นคดีความนะครับที่ทำให้หลายๆคนถึงกับงงไปไก่ตาแตกไปตามๆกันฮะเมื่อคุณเกอร์ทรูเดอร์โงมานะฮะหญิงสาววัย 26 ปีตัดสินใจฟ้องร้องเฮอร์เบิร์ตซาลาลิกินะฮะแฟนหนุ่มวัย 28 ปีจากการที่เขานะครับไม่ยอมมาขอเธอแต่งงานสักทีนะฮะคุณเกอร์ทรูเดอร์เนี่ยก็เล่าว่าเธอและแฟนหนุ่มนะฮะคบมานานกว่า 8 ปีโดยที่ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เคยมอบโลโบด้าให้กับครอบครัวของเธอไอโลโบด้าเนี่ยถ้านึกไม่ออกมันก็เหมือนกับเป็นสินสอดนะฮะที่ตามธรรมเนียมทางฝั่งแอฟริกาเนี่ยมอบให้แก่กันเพื่อเป็นสัญญาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแต่งงานกันนะอะไรประมาณนี้นะครับทั้งสองนะครับมีลูกด้วยกันแล้วด้วยนะฮะแต่ทว่าก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตในบ้านหลังเดียวกันสักทีเนื่องจากนายเฮอร์เบิร์ตนะครับไม่ยอมขอเธอแต่งงาน นั่นก็ทำให้เธอแอบสงสัยนะว่าเอ๊ะมันอาจจะมีมือที่3เข้ามา เกี่ยวข้องพันเกี่ยวเลี้ยวรถหรือเปล่านะฮะหลังจากที่เธอเห็นว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยกำลังส่งข้อความหาหญิงอื่นอยู่ด้วยโดยคุณเกอร์ทรูเดอร์เนี่ยก็ได้ให้การกับทางศาลในประเทศแซมเบียนะว่าศาลที่เคารพแฟนหนุ่มของฉันไม่เคยจริงจังกับเรื่องนี้ฉันจึงตัดสินใจพาเขามาขึ้นศาลเพราะฉันสมควรที่จะได้รับรู้สักทีว่าจะก้าวต่อไปอย่างไรและอนาคตของฉันกับเขาจะเป็นอย่างไร ทางด้านคุณเฮอร์เบิร์ตนะฮะก็ให้การกับทางศาลว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากแต่งงานกับคุณเกอร์ทรูเดอร์นะแต่ติดที่ว่าเขาก็ยังไม่มี เงินมากพอที่จะไปแต่งนะฮะแถมยังบอกด้วยว่าอาจเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารระหว่างเขากับแฟนสาวเนื่องจากว่าเธอนั้นไม่เคยให้ความสนใจเขาเลยโดยข่าวล่าสุดนะครับที่ออกมาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะฮะระบุว่าคุณเอเวลินนาวไวส์นะฮะผู้พิพากษาที่ทำการไต่สวนเรื่องราวของทั้งสองคนเองเนี่ยก็กล่าวว่าทางศาลนะไม่สามารถช่วยตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะถึงแม้ว่าจะมีการจ่ายสินสอดล่วงหน้าแต่ก็ยังไม่มีการแต่งงานที่เป็นพิธีรีตองเกิดขึ้นนั่นเองทั้งนี้นะครับทางผู้พิพากษาก็ให้คำแนะนำไปว่าหากมีการร่างสัญญาขึ้นมาก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงอาจสามารถฟ้องร้องในข้อกล่าวหาที่ว่าฝ่ายชายทำผิดสัญญาได้จากการที่เขานั้นไม่ยอมขอเธอแต่งงานสักทีนั่นเองนะครับ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในเบรกแรกของเรานะฮะสำหรับในเบรกที่2เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดซีดนะฮะเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผมจะมาทำการบันทึกเสียงเองเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงอวของบ้านเรานะฮะก็ให้สัมภาษณ์ว่าอีก5ปีหรืออีก7ปีข้างหน้านี้เราจะส่งยานไปลงดวงจันทร์ให้ได้นะฮะ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศ ลำดับท็อป 10 ในเอเชียนะที่จะมียานอวกาศไปลงยังดวงจันทร์สักทีนะครับแต่ว่าเอ๊ะมันก็ยังน่าเคลือบแคลงกันอยู่นะเมื่อนำมาคิดกับปัจจัยภายในประเทศซึ่งมันก็ นะเห็นกันอยู่นะฮะแต่ช่างมันเถอะครับเราข้ามผ่านเรื่องของการเมืองดีกว่านะฮะมี keyword หนึ่งที่เมื่อกี้ผมเผลอหลุดปากออกไปนะฮะนั่นก็คือเรื่องของอวกาศนั่นเองจะเป็นยังไงนะถ้าคุณเป็นประชากรคนสุดท้ายของประเทศนั้นๆ แล้วคุณต้องติดอยู่ในอวกาศเป็นปีๆอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเป็นมายังไงขอขอบคุณ ข้อมูลนะฮะจากเพจ The Wild Chronicles ด้วยนะครับ ในปี 1991 นะครับนักบินอวกาศโซเวียตชื่อเซอร์กี้กริกาเลฟนะฮะตกค้างอยู่บนสถานีอวกาศเมียร์ขณะที่สหภาพโซเวียตเนี่ยกำลังล่มสลายนะครับเนื่องจากทุกอย่างสับสนวุ่นวายครับเขาจึงถูกเลื่อนให้การกลับโลกเนี่ยออกไปนะฮะและต้องตกอยู่ในอวกาศนานถึง311 วันจนกระทั่งในปี 1992 นะครับจึงกลับลงมายังโลกได้พอกลับมานะครับคริกาเลฟเองเนี่ยก็พบว่าสหภาพโซเวียตนั้นได้แตกเป็น15ประเทศบ้านเกิดของเขาคือเลนินกราดถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กระบบคอมมิวนิสต์ไม่ถูกเคารพศรัทธาต่อไปรูปปั้นของวลาดิเมียร์เลนินนั้นถูกไล่ทุบทำลาย ระหว่างอยู่บนสถานีอวกาศนะครับคริคาเลฟเองเนี่ยก็ได้เพื่อนนะฮะเพิ่มขึ้นอย่างมากมายจากการติดต่อกับนักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกโดยเขานะครับได้ติดต่อกับหญิงชาวอเมริกันที่รู้ภาษารัสเซียคนหนึ่งนะชื่อมาร์กาเร็ตเอียควินโตแทบทุกวันตลอดการถูกทิ้งบนสถานีทำให้เขานะครับรู้ข่าวสารจากฝั่งโลกเสรีเองด้วย ทุกคนนะครับเรียกคริกาเลฟว่าเป็นประชากรโซเวียตคนสุดท้ายเพราะกลับมาทีหลังสุดเลยนะฮะโดยในตอนนั้นเองเนี่ยรัสเซียที่เพิ่งถูกตั้งประเทศขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยระบบมันก็วุ่นวายถึงขนาดที่ว่ามีการใส่ชื่อเขาลงไปในทหารกองหนุนและเกือบจะมีการลงบันทึกว่าเขาเนี่ยหนีทหารอีกด้วยจนกระทั่งมีคนระลึกว่าอ้าวเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้นี่หว่านะฮะโดยหลังจากนั้นนะครับคริคาเลฟเองเนี่ยก็ถูกส่งกลับไปปฏิบัติภารกิจในอวกาศอีกหลายต่อหลายครั้งในฐานะนักบินอวกาศของรัสเซียและในปัจจุบันนะครับเขาก็ได้ทำงานเป็นรองประธานของบริษัทเอเนเจียบริษัทผลิตยานอวกาศและจรวดมิสไซล์สัญชาติรัสเซียนั่นเองนะครับก็จบลงไปนะสำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับฟังรายการของเราตลอดมานะฮะ ย้ำกันอีกทีนะว่าในวันที่1มกราคมนี้เนี่ยสถานีวิทยุมน.นะครับจะกลับมาเปิดออกอากาศเต็มรูปแบบนะฮะนับตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาของทุกวันเลยนะฮะใครที่ ขับรถนะฮะใครที่กำลังอยู่ที่ทำงานอยากได้ทั้งความรู้ความบันเทิงนะฮะจูนอินกันมาได้ที่ 107.25 นะครับ พบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ